สวัสดีครับผมเท่าที่ผมได้สัญญากับ ทุกคนไว้ว่าวันจันทร์ผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับ โช้คใหม่ของผม ก็จักรยานก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่กับผมเลย คือพอดีห้องผมมันแคบเพราะผมตอนนี้อยู่บนเตียงเท่าที่เห็นนะครับ ผมเอามาถ่ายบนห้องเพราะว่า มัน ยังไงอะ มัน ข้างล่างคือพอดีมีแขกมาก็เลยไม่อยากให้ติดคนอื่นด้วย นะครับเข้าเรื่องเลยดีกว่า หมดหนี้ก่อนที่ผมจะให้ดูนะครับหมดหนี้ผมหมดไป 23,000 เป็นการอัปเกรดครั้งที่ใหญ่ที่สุดครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปีนี้ ปีที่แล้วใหญ่เหมือนกันปีที่แล้วผมหมดไปเยอะเหมือนกัน แต่ตอนนี้ถ้ารวมหมดแล้วกับจักรยานคันนี้คันเดียว ผม ประมาณแสนกว่า หมดเป็นแสนแล้วครับ รวมค่าอุปกรณ์ด้วยนะ อุปกรณ์ที่ผมพูดถึงหมายถึงแบบของที่อย่างเช่นที่ต้องใช้อย่างเช่นสูบอะไรเงี้ย แต่ผมมีจักรยานคันเดียวมันเลยหมด ก็เลยหมดเยอะหน่อยครับผม จักรยานเป็นรอย เป็นรอย จักรยานเป็นรอยเห็นไหมตรงนั้นน่ะนี่ เป็นอะไรที่เจ็บมากเลยครับ เป็นรอยเต็มไปหมดเลยช่วงนี้เพราะว่าเพิ่งปั่นล้มมาความผิดของผมเอง โอเคฟ็อก เห็นชัดไหมครับฟ็อก ฟ็อกตัวนี้ จะเป็น รุ่นที่คือจริงๆผมจะเอา GT Switch แต่ GT Switch มัน เท่าที่เขาว่าเท่าที่ได้ข่าวว่าคืออะไรมันหายากครับก็เลยเอาฟ็อก ตัวนี้มี ระบบตรงนี้ มีอยู่6เฮ้ย6ใช่ครับ12 12แล้วตรงนี้ข้างบนนี้3นะครับเต็มลมได้ฝั่งนี้ ที่ผมเปลี่ยนมาด้วยก็คือลูกปืนตรงแบริ่ง แล้วก็ลูกปืนตรงคอ เห็นไหมมันจะมีคราบมันติดอยู่เบาๆ มีรองเท้าด้วย 3,900 ไซส์ 46 เพราะว่า นะ ก็คนมันจำเป็นอ่ะ คนมันตัวใหญ่อ่ะ ง่ายๆ นอกนั้นเหรอ ก็ไม่มีอะไรนะนอกนั้นก็ปกติทุกอย่าง เตรียมพร้อมที่จะไปออเด็กกับคันนี้แต่จะเปลี่ยนยางใส่700 704จะเป็นยางที่ บางกว่านิดนึงตอนนี้อยู่ที่ประมาณเท่านี้ จะบางลง นิดนึงเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเหมือนกัน นอกนั้นผมก็ไม่มี อะไรแล้วก็ ไม่นานแล้วที่ไม่ได้เอาจักรยานขึ้นห้องนะ เพราะผมเป็นคนที่จะไม่ค่อยเอาจักรยานขึ้นห้องเท่าไหร่ มันไม่ใช่แนวของผม ได้ยินเสียงแปลกๆไหมครับ สัญญาณของลูกปืนหมดอายุ เดือนหน้าผมก็จะเปลี่ยน เดือนหน้าหมดเลย ปั่นอีก200กิโลเปลี่ยนปั๊บข้างหน้ายังไม่เปลี่ยนเพราะเพิ่งเปลี่ยนข้างหลัง ก็หมดอีกประมาณ400สี มันไส้มากเลย หมดอีกประมาณ400นะสูบนี่ของดีครับ สูบ ของร้านนี้ดีสุดแล้วครับเท่าที่ผมเคยใช้มา สูบจักรยานติดรถไปด้วยแต่ว่า ผมจะถอดไว้บ้างก่อน เพราะเวลาผมไม่อยู่กับรถไม่รู้ใครจะไปหยิบเอาไปนะครับ สูบนี่ก็เนี่ยอย่างเช่นอุปกรณ์พวกนี้ผมก็คิดด้วยนะ กับจักรยาน อันนี้เพิ่งซื้อปกติผมไม่ค่อยพก จนถึงขั้นนั้นที่ ผมต้องยืมของคนอื่น มาใช้ เพราะของผมไม่มี นะครับ ตอนนั้นที่ผมเคยใช้สูบแบบนี้มันเป็นตอนที่ เอาง่ายๆตอนที่ปั่นไปกับเทรนเนอร์ผมโอ้นะครับที่เห็นในคลิปที่แล้วเรื่องค่าลิขสิทธิ์อ่ะ โอ้น้ำมัน ไม่น่าจับเลยเช็คกับรองเท้า ยางหลังรั่ว และมันเป็นขอบ29นะครับ 29.20 2.0 นะ ค่อนข้างต้องใช้ลมเยอะ คือปั๊มจนมือจนแขนไม่ไหวแล้วอะตอนนั้นอะ ถ้าพี่โอดูวิดีโอนี้อย่าว่าผมนะครับ แต่ผมว่าพี่โอไม่ดูหรอกเพราะเขาไม่เคยดูวิดีโอผม ก็ถ้าอยากรู้จักคนที่ช่วยสร้างจักรยานนี้ขึ้นมากับผม ก็กดไลค์วิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักทุกคนเลย ตั้งแต่พี่โอเทรนเนอร์ผมยันเจ้าของร้านจักรยานใบไม้ที่ศรีสะเกษ อยากรู้จักก็กดไลค์ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมจะบอกได้ว่าแค่ จะปล่อยไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะให้ช็อตนึง ทั้งคันเลย นี่ เสื้อตัวนั้น ผมถอดแล้วเปลี่ยนเสื้อตัวนี้เพราะว่า ช่างมันเถอะเพราะว่ามันร้อนใส่เสื้อหลายตัวว่าอีกวันหนึ่ง โอเคครับ อยากจะขอบคุณคนที่สนับสนุน เรื่องการเงินเรื่องการบัญชีด้วย ก็คือพ่อผม กับ ญาติที่อยู่เมืองนอก ก็ขอขอบคุณด้วยครับ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่ง แล้วเจอกัน ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ